สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค นะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาหลายนะครับครูบาวัดป่า นะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับบ่าวเฒ่าเดินทางมาหาครูบาตั้งแต่ตองวดแล้วครับผมอ่า มื้อนี้นะครับ เดินทางมาหาครูบานะครับมาให้เน้นให้ย้ำให้นะครับ อ่า เพื่อได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับท่านผู้ชม มาหอดมาถึงแล้วนะครับบรรยากาศสีครึมๆแน่มื้อนี้ท่านผู้ชมเพราะว่ามื้อวานฝนตกเด้อท่านผู้ชมเด้อทั้งบ้านเฮาฝนตก นะครับมื้อคืนนะครับอยู่บ้านบ่าวเฒ่าก็ตก นะครับตกเกือบทั้งคืนแต่ว่าตกบ่แห้งดอกท่านผู้ชม นะครับ อ่าเอามาหอดมาถึงแล้วนะครับผมอ่าเข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันครูบาเพิ่นให้เป็นความฝันท่านผู้ชมก็ถือว่าแม่น นะครับผมอ่าตั้งแต่งวด อ่า สองหนึ่งบ่ท่านผู้ชมห้าหนึ่ง แล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับงวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะครับผม อ่า เอานะครับเข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันไปรับชมรับฟังนำกัน นะครับว่าครูบาจะฝันอีกบ่หรือจังได นะครับอ่า เอาเข้าไปฟังเข้าไปชมนำกันนะครับผม
แดดออก
กราบนมัสการครับครูบาครับ
ว้าวสาธุ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เอาท่านผู้ชมนะครับไกลมือเข้ามาแล้ว นะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องกระทามกันเข้ามาหลาย นะครับบ่าวเฒ่าอย่าลืมไปหาครูบาวัดป่าเด้อนะครับ ก็เดินทางมากับแม่หมูคือเก่าท่านผู้ชมนะครับเดินทางทุกวัน นะครับอ่า ส่วนจะได้แต่ละคลิปนะพี่น้องเนาะอ่าเดินทางหาให้
โอ้ย
เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนะครับผม มาหาครูบาตั้งแต่ต้องงวดแล้ว
แม่นวันที่สิบแปด
ครับครูบากับฟันแม่นอยู่เด้ท่านผู้ชมนะครับ ตั้งแต่สองหนึ่งพี่น้องครับครูบา
แม่น
สองหนึ่งมาหาหนึ่ง กับเก้า
หา หาหนึ่งสองหนึ่ง
อ่า
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดมาเจ็ดเก้านะครับผม แล้วก็มา หาเจ็ดผันมาหาหนึ่งอีก
อืม
อ่า
หาเจ็ด
ครับ
มาหาหนึ่ง
เอ่อครูบางวดงวดที่แล้วเน้นให้อ่า
ศูนย์ศูนย์สอง กับสามศูนย์
อ่า
เลขมันจะได้เกิดมีศูนย์มันบอกหาศูนย์
ครับ อ่า ออกหาศูนย์
แม่น
ครับ เอาหรือจะงวดสองงวดบ่
ว่ามันหลุดสองงวด
สองงวดนะ
อ่าสองงวดอ่างวดนั้นให้หาเจ็ด อ่า
ออกหาหนึ่ง
มาหาหนึ่ง งวดที่ผ่านมาเนี่ย
ศูนย์สอง
ศูนย์สองสี่ศูนย์บ่ครับ
กับหาศูนย์เน้น
อ่า
โอ้ยพ่อแม่กับกับสามศูนย์
<laughs> กับสามศูนย์มาหาศูนย์
แต่เลขมันมีศูนย์เนี่ย
อ่า ครับเป็นความฝัน
เมื่อก่อนกับว่าเลขมันมีห้าใช่ไหม
อืม เป็นความฝันนะครับท่านผู้ชมอ่าห้างวดแม่นกับแม่นนะครับเนาะงวดบ่แม่นก็มีท่านผู้ชม
มันก็จับ
ครับครูบาให้แล้วตั้งแต่ต้นงวด
นะ
ครับผม
แปรซ้อยกันเอาเห็นบ่คือฝันเห็นจานนะจานนั้นเรียงกันสามอันมักกะทันสามหน่วย
ครับ ท่านไงสามหน่วย
จานเรียงกันเป็นเขาตี
อ่า
เขาปตีมักกะทันกลมๆ
ครับ
เป็นศูนย์มันสามหน่วยปตีเป็นสามตีสันโพดจานก็เจ็ด
อ่า อ่า
สามหน่วยแบบเรียงกันเต็มเนื้อที่เป็นไร่ก็เต็ม
บ่มันครูบาให้เจ็ดสามศูนย์บ่ฮะ
บอกว่าหวดพูน
งวดที่มันออกสามเจ็ดสามงวดเมื่อกี้นี่ครับผมที่ครูบาฝันเมื่อกี้เนี่ย
แม่น
อ่า
ฝันว่าที่ว่าไปอันนั่นแล้วก็มีบักท่าน
มาท่าน
ฝันงวดบางหนึ่งหันค่ะผู้บาทได้ตีใส่ศูนย์สามสามศูนย์
เออมัน อ่า เขาเอาสั้นๆจานครับ
ค่ะ
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าเจ็ดจานเป็นเจ็ดจานหลายใบเป็นแถวครูบาว่าอ่าเอาบ่เป็นหยังนะครับผมเอาไหม
อ่าเว้าฟังตีเอา
อ่า
บางทีมัน
งวดนี้ครูบาให้ตัวใดครับที่ให้ตรงงวดที่มา
มีก็ให้เก้าศูนย์น่ะเด้
เก้าศูนย์ที่มาตรงงวดนะครับเนาะ
แม่น
ครูบาฝันว่าไอ้บาทอ่า
เอาอันเพิ่นเอาถวายบาตรมีครูบาอาจารย์เพิ่นเอาบาตรมาให้บาตรเบอร์เก้ามันจังขังเพิ่นว่า
ครับ ครับ
งามเฮ็ดออกเสียงยาบๆบาตร
ครับ
เหลือมยุบอยู่บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาบาตรวางเอาไว้นี่เด้อบาตรเพิ่นก็เลยถอดหัวเพิ่นวางเฮียงกันกับบาตร
อืม
ครูบาก็เลยว่าหัวก็เป็นหก
ครับ
บ่เอาห้าคันห้าศูนย์บ่ออกก็ตีเป็นห้าศูนย์เลยแหละ
ครับ ครับอ่าครู
ก็เลยเอาหัวหก
ครูบาให้สามสามตัวหกเก้าศูนย์นะครับเนาะ
แม่น
เก้าศูนย์กับหกศูนย์
แม่น
บาทมหาครูบาบาทครูบากระยำศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าไปเห็นอยู่เสาตกน้ำมัน
อ่าเซ็นอยู่เสาตกน้ำมัน
เห็นอยู่เสาตกน้ำมันเหลื่อมภาพภาพภาพ
ครับ ครับ
ออกเหลื่อมยุบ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 สิ่งเบื้องของมันเป็นศูนย์เก้า
ครับ
ศูนย์เก้าเก้ากับศูนย์กับตัวเดียวกันน่ะ
ครับ
บัดนี้มันเป็นจังซี่เด้
เอาจากไหนครับบัตรเนี่ย
อันฝันว่าก่อนวันผ่านวันโกรธฝันว่าไปจะไปบิณฑบาตไปตีระฆัง
ก่อนวันพระเมื่อวานนี่บ่ครับหรือจังไหนหรือมื้อก่อนถ้ามื้อนี้วันพระเด้ครับมื้อนี้วันที่วันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์สองพัน
โอ้ยพระ อืม ก่อนวันพระน่ะก็ฝัน
ห้าร้อยหกสิบแปด
ฝันเจ้ามาน่ะผมก็ว่าก็ฝันว่าอันไปจกสลากนะ
ครับ
ก่อนจกสลากอีกดิ
อืม
อันนี้อันนี้ว่าก่อนจกสลาก
ครับ
อืมก่อนจกสลากเขาไล่ตามลำดับความฝันก่อน
ครับ
ฝันว่าอันไปอันอันนะไปอันสิไปสิออกบิณฑบาตสิไปตีระฆังอ่ะไปพ่อไปพ่อกองเฟือง
ครับ
เอ้าอยู่วัดมันคือบ่มีกองเฟืองมันไปมีเขามีผงคือจังหมามันสิไปออกลูกเหรอพงหมามันหมาไม่ละอ่อนมันสิมาออกลูกอยู่นี่บ่ความคิดนะ
ครับ
แล้วเอาไม้ไปเคี่ยมันก็งู
ครับ
งูเห่าฮะ
อืม
กกไข่อยู่หั่นไข่อยู่หั่นหกหน่วย
ครับ
เป็นสีทองนี่
ครับ
โอ้ไข่สีทองเลย
อ่าไข่สีทอง
โอ้งูเห่าออกไข่เป็นสีทอง
มันบ่แม่นไข่งูเห่าแล้วมันคือไข่ไก่หน่วยใหญ่แท้
อ๋อแต่ว่างูงูไปไปกกอยู่นั่น
แม่นงูเห่า
อ๋อครับผม
อันพ่อครูบาเลยงอข้อพะวอขึ้น
ครับ
งอข้อพะวอขึ้นฟอนี่เลยครูบาเอาไม้เขี่ยเบิ่งทั้งย่านพร้อมนี่ในฝันคมคม
ครับ
เป็นเป็นไข่ทองคำ
ครับ
โอ้
ออกเหลือมนี่หกหน่วย
ครับ
ไข่งูเห่า
ครับ
มันเป็นจัง
แต่เป็นหน่วยใหญ่คือไข่ไก่
แม่น
หน่วยใหญ่
มันบ่แม่นไข่งูนะมันไข่ไก่
แต่ว่าตางูพันตาเป็นไข่งู
เป็นไข่งูนะมันงูมันกกก็สิเป็นไข่งูแต่มันหันหน่วยใหญ่
ครับ ครับผมโอ
อ่า
้
เอาวิเคราะห์ไปตามฝันบัดนี้เมื่อวันเมื่อวันพระว่าหันวันพระวันโกนนี่ล่ะฝันว่าไปงานกาชาดไปงานกาชาดหรืองานคนหลายหลายมันน่ะมีการล่วงไหจับสลากว่าซั่น
ครับ
บัตรละจักบาทคนนึงก็บ่ฮู้ดอกก็เลยจับอุบาล่วงไหได้เลขหก
ครับ
หมายเลขหกว่าซั่นวันนี้เจ้าของร้านน่ะเป็นผู้ชายมันว่าโอ้อาจารย์ได้แหวนทองว่าซั่น
ครับ
หมายเลขหก
ครับ
ได้แหวนทองคำว่าซั่นเอ้าพระใส่บ่ได้แล้วว่ะ
ครับผม
พระใส่บ่ได้ใส่บ่ได้อันทางร้านซื้อขึ้นนะครับหลายหมื่นว่าซั่นแหวนวงหลายหมื่นนะครับ
อืม ครับ
บัดนี้ว่าสิแลกแลกเอาเงินไปเอาเอาปัจจัยนะ
ครับ
สิบ่เอาดอกแหวนเอามาเมื่อใส่บ่ได้
ครับ
บัดนี้ก็เลยอาจารย์ครับท่านผมให้อาจารย์จับอีกจับอีกไอ้ลูกนึงครับท่านแถมครับท่าน
ครับ
ว่าเลยจับไปจับขึ้นมาได้เลขศูนย์
ครับ
โอ้
ได้รางวัลอีกครับท่าน
อืม อืม
จับขึ้นมาได้เลขศูนย์เนี่ยได้รางวัลอีกครับท่านได้รางวัลยังล่ะรางวัลใหญ่ครับท่าน
อืม
กูว่าเลยตื่น
ครับผม
ทั้งนั้นแหละจักรางวัลอย่างเนี่ยจังมั่นใจ
อืม มั่นใจตัวใดล่ะครับผม
ฮะหกศูนย์
หกศูนย์
เนี่ย
วงเลยบ่ครับผม
วงเลย
เขียนให้บ่ครับหรือยังไง
อืม
บ่เขียนเอาเลย
บ่วงด้วยตัวเองบ่คะ
บ่
หกศูนย์
แม่น
ก็บ่ได้เปลี่ยนแปลง
บ่
บ่ได้เปลี่ยนแปลงได้อท่านผู้ชมเด้อมาหาครูบาสองรอบนี่ก็ยังเหมือนเดิม อันนี้มาหาย้ำให้นี่ก็ยังเหมือนเดิม เพราะว่าครูบาให้ต้องงวดหกเก้าศูนย์
นั่น
เก้าศูนย์กับหกศูนย์ มาหาครูบารอบที่แล้วครูบาก็ย้ำให้วงศูนย์เก้าให้ตกกลับศูนย์เก้า
แม่น เป็นไปได้เด้อาจจะ
อืม ครับ
นี่นะเลขมักสองคู่มักมักสุดใจ
อ่า อืม
นี่ตัวนี้มักแห้ง
แค่นี้ป่ะครับผม
แม้นแค่นี้แหละไปเอาอย่างไร
อืม
จะบ่ฮู้ว่ามันเป็นบนเป็นล่างเท่านั้นล่ะนั่นน่ะ
ลอตเตอรี่ให้หาลอตเตอรี่เล่นบ่ครับตัวนี้
โอ้ยครูบาเอาละครับ
นี่ครับ บ่ได้เปลี่ยนแปลงเนาะครูบาเนาะ
บ่
มาต้องงวดครูบากะให้เก้าศูนย์ท่านผู้ชม สามตัวครูบาว่าหกเก้าศูนย์ นะครับก็ตัดเก้าศูนย์กับหกศูนย์ตั้งแต่ตองงวดครูบาเพิ่นเน้นเก้าศูนย์ นะครับ
เน้นศูนย์เก้าเออแต่ที่แรกอะเน้นเก้าศูนย์
ที่แรก ที่แรกครับบาดมารอบมารอบมารอบที่สองนะครับครูบาเลยว่าเอาให้เน้นตัวศูนย์เก้า
อันนี้อันนี้เห็นเป็นตัว
เห็นเป็นตัวอยู่
อันนี้เฮาแปลเอา
อยู่เสาตกน้ำมันศูนย์เก้า
แม่นอันนี้น่ะหัวหัว
อืม
อันนี้
หัวจะว่าเป็นหาว่าเป็นหาเก้าศูนย์บ่ครับผม
เอ้ย บ่บ่
อืม
บ่มัก หัวก็คือหกนั่นล่ะ
ครับ
นี่มันมากรอบซะตัวนี้นะ
อ่า
งูเห่ากกไข่กับหกหน่วย จับสลาก
งูเห่ากกไข่ไข่เป็นไข่ทองคำหกหน่วย
ไข่ทองคำหกหน่วยงูก็
งูหกงูเจ็ดบ่น้องูเห่าใหญ่
คันสิตีเอาสามตัวเองนะเจ็ดหกศูนย์ก็ได้
ตัวใด เจ็ดหกศูนย์
อืม
เนาะ
อืม
ค่ะ
ครูบาว่าเจ็ดหกศูนย์ท่านผู้ชม
อืม เขียนรถมันเล็กมันหน่อยตัวเนาะ
สามตัว
จ้ะ
หาเผื่อจะได้สามตัว
ครับ
แปลให้ปะ
เจ็ดหกศูนย์ดีครับผม
อืมครูบาก็เจ็ดเด้
อื ม
งูก็งูเห่างอข้อมันก็คือจะเจ็ดไอ้โพโวมันหวงไข่มัน
ครับ ครับ
งูเห่าติค่ะ
แม่น นี่ไปแปลหาหาหาเฮาหาเฮาหงอีกเลย
อืม
เดี๋ยวซ้ำนี้ล่ะ
บ่ค่ะ
อ่าเอา
บ่เอาเห่าหาเห่าหกหรอกค่ะ
อ่า
งูก็คืองูล่ะค่ะ
งูก็คืองู
ครูบาว่าเจ็ดหกศูนย์ท่านผู้ชม
กับเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ก็ฝัน
อืม
มันก็เป็นตัวหรอกมันย้ำให้
ครับ
ฝันว่าไปหาหมู่ <coughs> คือไปนั่งเทิงกุฏนั่งคุยกันเลย เลยไปนั่ง มันเป็นกุฏไม้
ค่ะ
ครับ
โบราณเนาะก็ไปเลยไปนั่งพิงพิงฝาแตกปะแม่งเนาะแตกใส่หลังปักรถ
ครับ ครับ
ไข่ ไข่กับเกีย
อืม
แตกปะใส่หลังโอ้ยเอ็ดได้เป็นบาปแล้วโอ้ยเอ็ดจะได้
ครับ ครับผม อืม
อันไข่กับแก่แตกใส่หลังเฮาเฮาบ่ฮู้เฮาบ่เห็นนะเฮาเลยนั่งคุยกันกับ เมื่อยไปก็เลยเอาหลังไปพิงมันไปเฮ็ดไข่ใส่ฝาผนังอะนะ
ครับ
โอ้ไข่กับ
ครับ
ไข่กับแก่จักหน่วยก็บ่ฮู้
แก้ ค่ะ บ่แม่นว่า
ง่วงมาเบิ่งพอโอ้ยไข่กับแก่อันนี้จ้ะ แตกเปาะโลด <laughs> รู้เลขมันสิกรอบอยู่นี่นี่ล่ะ
อ่า
บ่ไปใส่ดอกมันจะนี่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 
ครับ
ศูนย์หกพร้อม
อืม
บ่ตีใส่หลังห้าหลังหกตัวค่ะ
เฮ้ยหลังหาหลังหกไข่กับศูนย์ ก็ตีกับหลังหาหลังหกไข่กับแก่ก็เลยเก้าศูนย์เนี่ย
ครับ
ตี
เอาถ้าสามตัวครูบาว่างูเอาเป็นเจ็ดหรือน้ำพระเป็นเจ็ด
แม่น
เจ็ดหกศูนย์ท่านผู้ชมมีเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าเน้นหกศูนย์กับศูนย์เก้านี่แหละเก้าศูนย์
แม่น กลับ กลับไปฝันนั่นได้ไปจับสลากงานกาชาดคนน้อยหลาย
ครับ
มีชิงช้าสวรรค์พร้อมเด้ อืม
อืม
เห็นกกมักตาลเฮ็ดหยังเป็นคือจัง โอ้คักอีเด้ไปจับสลากไปจับให้ขึ้นมาแล้วได้เลขหกได้แหวนเลย
ครับ ครับ
ได้แหวนน่ะเพิ่นได้ให้จับให้อีกรอบสองได้ได้เลขศูนย์ก็ถึงรางวัลอีก
ค่ะ
ครับ
รางวัลใหญ่ครับ จะเดือดตื่นขึ้นมาโอ้ยบ่ทันได้ได้บ่ได้ซ้ำ รางวัลใหญ่
เอาท่านผู้ชม
มันก็กอมอยู่นี่แหม
นะครับครูบาก็เน้นย้ำให้แล้ว
แม่น
นะครับมีมีเพิ่มแค่ว่าถ้าสามตัวเจ็ดหกศูนย์ท่านผู้ชม ก็มีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกศูนย์นะครับครูบาให้ตองวดคือหกเก้าศูนย์ นะครับเน้นก็คือเก้าศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์เก้ากับหกศูนย์ อ่าถ้าผู้ใดมักสามตัวกับเจ็ดหกศูนย์หกเก้าศูนย์หาลอตเตอรี่ไว้ท่านผู้ชม
แม่น แม่น
เพื่อได้โชคเพื่อได้รางวัลใหญ่นะครับเอากราบขอบคุณขอบคุณครูบานะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน ให้โชคให้มานนะครับผม เอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ